จะเที่ยงคืนแล้วนะไม่โหวตกันเหรอ
งั้นพวกเรามาโหวต ด้วยวิธีอื่นดีไหม
จุนฮีเราไม่มีเวลาแล้วนะ วิธีอื่นยังไงของนาย
นายเกือบฆ่าเราทุกคนคราวนี้จะพูดอะไรโง่ๆอีกล่ะ
นั่นดิไอ้ประธานหน้าโง่เราเกือบตายเพราะเชื่อนายนะ
ฟังเขาก่อนแล้วค่อยตัดสินใจเถอะ
อะไรล่ะไหนว่ามา
ยุนซอได้ไป4โหวตแล้วจาก13โหวต ถ้าเสียงส่วนใหญ่โหวตคนนั้นก็ตายถ้าไม่ใช่ก็ไม่ตาย เราแบ่งคะแนนโหวตที่เหลือได้ แบบนั้นเธอก็น่าจะรอด
แปลว่านายอยากให้มีคนได้4โหวตเท่ายุนซอเพื่อให้คะแนนเสมอกันใช่ไหม
อ๋อ ถ้าทำแบบนั้นก็จะถือว่าเราโหวต โดยไม่ลงคะแนนเสียง
ก็ถ้าอย่างนั้น อีกคนจะเป็นใครล่ะ
โหวตให้ฉันได้เลย
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง